ทุกทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินติดเลควิวสนามกอล์ฟนะคะ วันนี้เราพามาอัปเดตกันช่วงบ่ายๆนะคะ แดดก็แรงนิดนึง แต่ว่าลมพัดเย็นสบายมากเลยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ ของที่ดินนะคะ เราก็เลยพามาอัปเดตกันค่ะ ที่ดินอยู่ที่สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ อยู่ติดกับสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับแบบนี้เลยนะคะ และที่ดินเนี่ยเห็นไหมหลักเขตเนี่ยอยู่ติด lake เลยนะคะ แล้วก็วิวสนามกอล์ฟนะคะ ที่ดินทุกแปลงโฉนดพร้อมโอนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนัดชมที่ดินได้เลยนะคะ แต่รายละเอียดเบื้องต้นเนี่ยตุ๊กจะระบุไว้ให้ใต้คลิป เพราะว่าที่ดินที่นี่เรามีหลากหลายแปลงมากหลายทำเลมากนะคะ ท่านใดสนใจทักหาตุ๊กเลยค่ะ สวัสดีค่ะ